สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องตารุ Channel นะครับมาพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นการเมืองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันนะครับในประเทศไทยของเรานะครับมีการประท้วงเกี่ยวกับการเมืองอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งล่าสุดนะครับเกี่ยวกับการประท้วงในประเทศไทยนะครับก็ลุกลามถึงประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับนั่นก็คือประเทศลาวนะครับล่าสุดเกิดจากคือมีคนลาวนะครับเข้าไปโพสต์ใน Twitter นะครับที่เกิดจากการที่เขาได้เห็นการประท้วงเกี่ยวกับการเมืองไทยนะครับว่าคนไทยนะครับสามารถแสดงออกหรือว่าสามารถพูดคุยเกี่ยวกับการเมืองได้นะครับซึ่งทำให้นะครับเขามีการโพสต์ข้อความใน Twitter ของเขานะครับ โดยการติดแฮชแท็กถ้าการเมืองลาวทำให้ข้อความนี้นะครับติดอันดับ Twitter ในประเทศไทยนะครับเพราะสาเหตุอะไรเกิดจากอะไรนะครับผมก็จะมาพูดคุยกับทุกคนโดยการที่เขาได้โพสต์ข้อความใน Twitter นะครับมีการตั้งคำถามอย่างมากมายเกี่ยวกับสังคมลาวหรือว่าเกี่ยวกับการเมืองลาวนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยในแต่ละหัวข้อในแต่ละประเด็นที่เขาได้ตั้งคำถามใน Twitter นะครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตารุ Channel ให้ผมด้วยโอเคนะครับเราไปชมข้อความจากการที่เขาได้โพสต์ใน Twitter หลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาพูดคุยเกี่ยวกับ แต่ละหัวข้อเกี่ยวกับแต่ละสาเหตุ ที่เขาได้โพสต์ไปชมเลยครับ
กระแสการติดแฮชแท็กถ้าการเมืองลาวดีได้กลายเป็นกระแสอยู่ใน Twitter โดยมีผู้รีทวิตเกี่ยวกับข้อความดังกล่าวหลายกว่า สามแสน ครั้ง ซึ่งการติดแฮชแท็กดังกล่าวก็แม่นเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่ในสปป.ลาว จากกระแสการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยของกลุ่มคณะราษฎรอยู่ในประเทศไทยกำลังถูกจับตาจากหลายประเทศในนั้นก็แม่นมีสปป.ลาวซึ่งในคืนวันที่ สิบเก้า ตุลาปี สองพันยี่สิบ ได้มีผู้ใช้ Twitter ที่เป็นคนลาวได้พากันติดแฮชแท็กด้วยข้อความที่ว่าถ้าการเมืองลาวดีถ้าเป็นประชาธิปไตยและแฮชแท็กให้มันจบอยู่ที่ยุคของเฮาซึ่งทั้งสามข้อความดังกล่าวได้ถูกรีทวิตเป็นจำนวนหลายซึ่งข้อความที่ถูกรีทวิตเป็นจำนวนหลายนั่นก็คือถ้าการเมืองลาวดีก็ได้เขียนเหตุผลไว้ว่าถ้าการเมืองลาวดีเป็นหยังคนจนจึงบ่ได้เรียนต่อ ถ้าการเมืองลาวดีเป็นหยังนักศึกษาส่วนหลายที่จบมาแม่นบ่มีเวียกเฮ็ด ถ้าการเมืองลาวดีเป็นหยังลูกคนรวยที่เรียนจบมาจึงมีเวียกเฮ็ดงานทำ ถ้าการเมืองลาวดีเป็นหยังคนที่เพิ่งได้เฮ็ดเวียกต้องได้รอท่าเงินเดือนของตัวเองห้าปีหาหกปี ถ้าการเมืองลาวดีเป็นหยังครูบางคนต้องได้ลาออกจากโรงเรียนเพราะว่าบ่ได้เงินเดือน ถ้าการเมืองลาวดีเป็นหยังค่าเทอมของนักศึกษาต้องสูงถึงสามล้านหาสี่ล้านกีบ แต่ว่าเงินเดือนที่เขาจะได้รับหลังจากที่เรียนจบมาแล้วได้เพียงแต่หนึ่งล้านกีบหาสองล้านกีบเท่านั้น ถ้าการเมืองลาวดีเป็นหยังค่าแรงงานทั่วไปจึงมีค่าแรงอยู่ที่หนึ่งล้านกีบทั้งที่ว่าเฮ็ดเวียกวันหนึ่งสิบสามหาสิบห้าชั่วโมง ถ้าการเมืองลาวดีเป็นหยังคนลาวต้องออกไปเป็นแรงงานต่างด้าวอยู่ในประเทศไทยเกือบครึ่งประเทศ ถ้าหากว่าค่าแรงงานของลาวสูงคงสิบ่มีไผอยากออกไปอาศัยอยู่ในประเทศอื่นดอก ค่าแรงงานที่คนไทยจ้างคนลาวยังหลายกว่าเงินเดือนของพนักงานบางคนที่เฮ็ดเวียกอยู่ในสปป.ลาวอีก ถ้าการเมืองดีเป็นหยังคนจนคนสูงอายุจึงบ่ได้รับเงินช่วยเหลือคือจั่งกับประเทศอื่น ซึ่งนั่นก็แม่นตัวอย่างของ Twitter โดยคนลาวที่ได้เล่น Twitter แม่นได้โพสต์ข้อความเป็นทั้งภาษาลาว ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆ เพื่อให้คนต่างประเทศได้รับรู้ถึงปัญหาที่คนลาวกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งเนื้อหาของ Twitter ต่างๆ ส่วนหลายแม่นจะเว้าถึงความแตกต่างระหว่างคนจนกับคนรวยที่อยู่ภายในสปป.ลาว บ่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา เรื่องระบบโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องป่าไม้ เรื่องการทุจริต เรื่องการสร้างเขื่อน แล้วก็เรื่องที่รัฐบาลได้เปิดประเทศให้กับประเทศจีนเข้ามาลงทุนเฮ็ดธุรกิจต่างๆ ซึ่งเป็นการเฮ็ดให้คนลาวต้องได้ไปเช่าพื้นที่จากนายทุนของคนจีนต่ออีก ซึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องราวที่มีการเรียกร้องถึงสิทธิเสรีภาพที่คนลาวบ่มีสิทธิ์ในการเรียกร้องสิทธิของตัวเอง ถ้าหากว่ามีการเรียกร้องหลายเกินไป คนลาวก็จะถูกจับไปดำเนินคดี เช่นว่านางมวยและทิดสี และหลายกว่านั้นแม้นจะถูกเฮ็ดให้หายตัวไป ซึ่งคนลาวส่วนหลายเริ่มมีการออกมาเรียกร้องทางการเมืองหลายขึ้นอยู่ในโลกออนไลน์ เพราะคนลาวได้เห็นการเรียกร้องของกลุ่มประท้วงอยู่ในประเทศไทยที่ต้องการให้มีการปกครองแบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
นี่นะครับก็คือข้อความที่ทางคนลาวนะครับ มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter โดยการติดแฮชแท็กถ้าการเมืองลาวดีนะครับ แล้วก็มีการตั้งคำถามหลายคำถามมากมายนะครับ ในการที่เขาได้โพสต์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามแต่ละคำถามนะครับ ที่เขาได้โพสต์ใน Twitter นะครับ โดยการติดแฮชแท็กถ้าการเมืองลาวดี โอเคนะครับ วันนี้นะครับก่อนอื่นที่เราจะมาพูดคุยกัน ผมก็ต้องขอพูดก่อนนะครับ ที่ผมได้มาทำคลิปนี้หรือว่าได้มาพูดในคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ทางรัฐบาล หรือว่าผมมา วิจารณ์ทางการเมืองทางประเทศลาวนะครับ แต่ผมจะมาตอบคำถามที่ทางคนลาวนะครับ ได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter ในสิ่งที่ผมเห็นหรือว่าในสิ่งที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันในสังคมลาวนะครับ ซึ่งคำถามแรกนะครับที่เขาได้ตั้งคำถามนั่นก็คือทำไมคนยากจนถึงไม่ได้เรียนต่อ คำตอบนั่นก็คือ ปัจจุบันนะครับทางภาครัฐนะครับของรัฐบาลลาวนะครับ ก็มีการบังคับหรือว่าภาคบังคับนั่นก็คือจนนักศึกษาหรือว่านักเรียนเรียนจบชั้นประถมนะครับ หลังจากที่จบชั้นประถมนะครับ ก็มีมัธยมหรือว่ามหาลัยนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการที่นักเรียนจะเรียนต่อหรือไม่ หรือว่าความสามารถในการที่จะส่งเสียลูกในการศึกษาต่อนะครับ แต่ทางภาคบังคับของทางรัฐบาลลาวนะครับ ก็อยู่ที่ชั้นประถมนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ ทางภาครัฐอาจจะยังไม่เข้าไปสนับสนุนภาคการศึกษาของลาว มากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าการที่นักเรียนหรือว่านักศึกษาลาวนะครับ ในปัจจุบันนะครับ อาจจะยังไม่ได้รับการสนับสนุนเพียงพอต่อภาครัฐ บางโรงเรียนหรือว่าบางสถานที่นะครับ ยังไม่มีอุปกรณ์การเรียนที่เพียงพอต่อนักเรียน ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในประเทศลาวนะครับ คำถามต่อมานะครับ ทำไมนักศึกษาส่วนใหญ่นะครับ จบมาแล้วไม่มีงานทำนะครับ ซึ่งผมก็ จะตอบอยู่สองประเด็นนะครับ ก็คือ นักศึกษาลาวนะครับ อาจจะศึกษาเรียนต่อ ในมหาวิทยาลัยหรือว่า ภาคที่สูงกว่าภาคบังคับนะครับ ไม่ตรงตามตลาดในประเทศลาวนะครับ ซึ่ง นักศึกษาส่วนมากในประเทศลาวนะครับ จากการจัดอันดับของมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะครับ มีการจัดอันดับก็คือนักศึกษาส่วนมากนะครับ จะเลือกที่จะเรียนในภาควิชาบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ หรือการเงินการธนาคาร ทำให้จบมาอย่างนี้นะครับ ตลาดแรงงานตรงจุดนี้นะครับ ไม่เพียงพอหรือว่าเยอะเกินไปนะครับ ทำให้นักศึกษาที่จบมานะครับ ตกงานนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือทางภาคเอกชน หรือว่านักลงทุนจากต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามาลงทุนในประเทศลาวยังไม่มากพอนะครับ ทำให้นักศึกษาที่จบมานะครับ ว่างงานหรือว่าตกงานนั่นเองนะครับ คำถามต่อมานะครับ ก็คือถามคนที่เพิ่งที่จบมาแล้วทำงานนะครับ ทำไมต้องรอเงินเดือนถึง ห้าหก ปีนะครับ ก็อาจจะเป็นตรงจุดที่เป็นครูอาสานะครับ ที่ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า ครูอาสาในประเทศลาวนะครับ บางคนนะครับทำงาน ห้าหก ปีนะครับ ยังไม่ได้รับเงินเดือนเนื่องจากเขานะครับ ยังไม่สามารถที่จะสอบเป็นข้าราชการหรือว่ารัฐกรของประเทศลาวนะครับทำให้ครูอาสาในประเทศลาวนะครับไม่มีเงินเดือนจนทำให้เขาไม่ได้รับเงินเดือนนะครับและคำถามต่อมานะครับทำไมครูบางคนต้องลาออกเพราะไม่ได้รับเงินเดือนก็เหมือนกับที่ผมตอบไปเมื่อกี้นะครับเพราะว่าทางครูอาสาในประเทศลาวนะครับไม่มีเงินเดือนนะครับบางคนนะครับเป็นครูอาสาถึง ห้าหก ปีนะครับยังไม่ได้เป็นรัฐกรหรือว่ายังไม่เป็น บรรจุเป็นข้าราชการก็ไม่ได้รับเงินเดือนนะครับตรงจุดนี้นะครับทางภาครัฐนะครับก็มีนโยบายหรือว่าได้ เข้าประชุมหาวิธีแก้ไขช่วยเหลือครูอาสาไปแล้วบางส่วนนะครับแต่ก็อยากให้ทางภาครัฐนะครับเข้าไปสนับสนุนหาสวัสดิการที่ดีต่อครูอาสาขณะที่เขายังเป็นครูอาสาอยู่นะครับคำถามต่อมานะครับทำไมค่าเทอมนักศึกษาในประเทศลาวถึงแพงอยู่ที่ สามถึงสี่ ล้านกีบต่อเทอมนะครับแต่ทำไมเรียนจบแล้วได้รับเงินเดือน เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ล้านกีบอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะเป็นเพราะค่าแรงขั้นต่ำในประเทศลาวนะครับยังไม่สูงมากนะครับทำให้เงินเดือนที่ได้รับนะครับก็ได้ หนึ่งถึงสอง ล้านกีบนะครับหรือว่าคุณผู้ชมที่ทราบนะครับก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับคำถามต่อมานะครับทำไมคนลาวต้องออกมาเป็นแรงงานต่างด้าวอยู่ที่ประเทศไทยครึ่งประเทศนะครับก็เกิดจากสาเหตุที่หนึ่ง ค่าแรงขั้นต่ำที่ประเทศลาวต่ำกว่าที่ประเทศไทยนะครับทำให้แรงงานลาวนะครับสนใจหรือว่าข้ามมาทำงานที่ประเทศไทยเป็นส่วนมากนะครับสองนั่นก็คือปัญหาจากที่นักลงทุนจากต่างประเทศนะครับยังไม่เข้ามาในลงทุนในประเทศลาวมากเพียงพอต่อแรงงานลาวทำให้แรงงานลาวนะครับต้องข้ามไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับ คำถามต่อมานะครับทำไมถนนบางที่หรือว่าถนนบางแห่งนะครับเวลาฝนตกนะครับไม่สามารถสัญจรหรือว่าเดินใช้ทางได้ในประเทศลาวนะครับแต่เวลาซ่อมนะครับก็จะซ่อมในเฉพาะในเขตตัวเมืองส่วนตามบ้านนอกหรือว่าชนบทนะครับชาวบ้านนะครับก็จะเก็บเงินช่วยกันซ่อมแซมถนนนะครับซึ่งปัญหาตรงจุดนี้นะครับทุกคนก็เห็นตามสื่อต่างๆใน โลกโซเชียลนะครับว่าตอนนี้นะครับปัญหาเรื่องการใช้ถนนหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับถนนในประเทศลาวคงเป็นปัญหา ใหญ่ๆหรือว่าเป็นปัญหาต้นๆในการแก้ปัญหาที่ทางรัฐบาลนะครับต้องเข้าไปช่วยชาวบ้านในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับเพราะว่าถนนเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทางรัฐบาลนะครับต้อง เข้าไป พัฒนาหรือว่าเข้าไปจัดการให้กับชาวบ้านเพื่อความเป็นอยู่เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อดึงดูดให้กับนักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศลาวมากยิ่งขึ้นนะครับคำถามต่อมานะครับทำไมไฟฟ้าในแต่ละวันดับเกือบทุกวันนะครับแต่ว่าเวลาจ่ายค่าไฟฟ้าทำไมค่าไฟฟ้าแพงเหมือนเดิมคำถามนี้นะครับทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันนะครับในประเทศลาวนะครับมีเขื่อนไฟฟ้าเป็นจำนวนมากแต่ว่าในการลงทุนในการสร้างเขื่อนในประเทศลาวนะครับเป็นการลงทุน จากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะครับและระบบการส่งสัญญาณหรือว่าส่งไฟฟ้าในประเทศลาวนะครับ ยังไม่ควบคุม ในพื้นที่ในประเทศลาวหรือว่าต้องนำอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้ามาจากต่างประเทศมีค่าลงทุนที่สูงนะครับทำให้ในการส่งระบบสัญญาณไฟฟ้านะครับอาจยังไม่ควบคุมหรือว่าดีพอทำให้ไฟฟ้าในประเทศลาวดับบ่อยนะครับคำถามต่อมานะครับทำไมประเทศลาวในตอนนี้นะครับมีคนจีนมาอาศัยในประเทศลาวมากขึ้นในแต่ละวันเกิดจากการที่ทางภาครัฐนะครับมีความร่วมมือกับทางภาคธุรกิจของประเทศจีนนะครับในการลงทุนในการปรับปรุงในการพัฒนาประเทศหลายโครงการนะครับเป็นอันดับต้นของประเทศลาวนะครับที่นักธุรกิจในต่างประเทศนะครับเข้ามาลงทุนในประเทศลาวนะครับทำให้คนจีนเข้ามาอาศัยหรือว่าเข้ามาทำธุรกิจในประเทศลาวแต่ทางประชาชนอาจจะกังวลว่า ในสิ่งที่คนจีนเข้ามาลงทุนในประเทศลาวเยอะตอนนี้นะครับอาจจะมีผลกระทบต่อในชีวิตคนลาวหรือไม่นะครับตรงจุดนี้นะครับก็ทางภาครัฐนะครับก็ต้องเข้าไปดูแลจัดสรรหรือว่าเข้าไปจัดการกฎหมายต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อประชาชนในการใช้ชีวิตนะครับและอีกคำถามสุดท้ายนะครับทำไมเงินที่ทางต่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือประเทศลาวอย่างมากมายนะครับทุกคนก็ทราบอยู่แล้วครับว่า ทางต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยญี่ปุ่นจีนฮังการีนะครับหรือว่าต่างประเทศสหรัฐนี้นะครับก็มีการมอบเงินสนับสนุนในการพัฒนาประเทศนะครับ ทำไมเงินตรงจุดนี้นะครับไปไหนนะครับทางภาคเอกชนหรือว่าประชาชนคนลาวนะครับก็สงสัยตรงคำถามนี้นะครับซึ่งคำถามนี้นะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ทราบนะครับก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมคำถามต่างๆจากการที่คนลาวนะครับได้ไปทวีตข้อความผ่าน Twitter โดยการติดแฮชแท็กถ้าการเมืองลาวดี และก็มีการตั้งคำถามอย่างมากมายผมก็มาพูดคุยหรือว่ามาตอบคำถามในสิ่งที่ผมตอบได้นะครับผมย้ำนะครับผมไม่ได้มา วิจารณ์หรือว่ามาพูดถึงประเด็นสังคมที่ประเทศลาวนะครับแต่ผมจะ พูดในสิ่งที่ผมเห็นตามสื่อต่างๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรในแต่ละคำถามในแต่ละสาเหตุที่เขาได้โพสต์ ใน Twitter เกี่ยวกับการเมืองลาวนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้นะครับผมตารุ Channel นะครับก็ได้นำข้อความหลังจากที่หนุ่มลาวได้โพสต์ใน Twitter มาพูดคุยกับทุกคนวันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ